นี่
เชิงละเชิงละนะ
คุณนาย ทางนี้ค่ะ
จะรับแล้วล่ะป่านนี้
ง่วงนอนแล้วล่ะ ดึงเลยลูกดึงเลยเออ
ดึง
ฮะ
ตายผ่านนี้
หายตบก้นแห้ง โอ้ หายหายโอ้ยก็ดี เออทำให้โอ้ยพอใจเด้
แน่
เออ พ่อทำหนู โอ้ย
เสียงหมดกัน
โอ้ยโชว์พลังเสียงนะ
โกรธนะสิ
โชว์พลังเสียง
โกรธเรา เออ
เอ๊ะอาจารย์
เบ่ง เกินไปละ ทำแรงหลาย เนาะเจ็บ หนูเจ็บค่ะ